สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้นะผมจะมาทำคลิปเล่นสไน 1-4 นะผมคือผมอยากลองดูว่าผมจะไปรอดไหมเพราะตอน live stream อะไรพวกเนี้ยผมเล่นสไนอ่ะคือผมแบบผมรู้สึกชมตัวเองนะเอามานะชมตัวเองแล้วกันรู้สึกว่าตัวเองแบบสับโหดยิงคมสไนชาร์จอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยอยากลองอยากท้าทายตัวเองดูนะครับก็เลยลองไปเล่นสไน 1-4 ดูบ้างว่าจะเป็นไงลืมบอกผมเอา ID II มาเล่นนะครับเพราะว่ามันถ้าผมเอาไปกด rank ตอนเนี้ย rank ผมแดงแล้วเล็กอย่างมันเพิ่งต้น season มันเจอตึงแน่นอนครับมันเจอตึงทุกตาเลยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอา ID II มาสร้างห้องเพื่อที่จะเจอคนจากเซิร์ฟทั่วไปครับแต่ก็ตึงอยู่ดีอ่ะยิงคมอยู่ดีแต่ต่างกันตรงที่ว่าเขาไม่แคมป์ประมาณนี้ดีกว่าไม่เหลี่ยม เดี๋ยวแม่งแล้วรอบนี้เดี๋ยวแม่งจะ พี่ซื้อสไนเอง แล้วก็ทายซื้อเกาะหนูซื้อสไนพี่
ไอวอลปะเนี่ย
ไว้บอลด้วย มาดิครับ ก็มาดิครับ ดาวหนึ่งไอ้สัตว์ อย่าชุบนะขอร้อง อยู่ไหนวะ ตรงไหนอีกวะเอ้ยขวา เนียนเหรอฮะเนียนเหรอ เสียงบนมา ไหนมาดิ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 โอ้โหเว้ยนัดสุดท้ายไม่โดน ยืนทำไรแล้วฮะ
เธอวิ่งมาอย่างนี้เหรอ
โอ้โหเสียดายนัดสุดท้ายไม่โดนได้ไงวะ ว่าควรโจมแต่นาทานละมาดิ แน่เหลี่ยม แน่ หนึ่งสองสาม
จะหลบไปหลบมาอย่างเงี้ย
ฟิวปุ้ม
หลบอีกละ
นี่จะไปไหนมาวะ จะไปไหนวะโอ้ไม่โดนโอ้กูก็รีบยิงไปหน่อยเอ้ยตอนเอ้ย มาเลยครับเอามาเลยครับ
มันเหมือนไม่ยิงเลยอะ
เพิ่มเลือดเหรอเพิ่มเลือดเหรอ เอาให้ชัวร์ต้องเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์โอ้โหเกินไปตัดบางทีก็เกินไปโอ้โหเกินไป สาวน้อย สัตว์เอ้ยหาที่ฆ่ามันก่อน มาดิ เกือบแล้วกูเกือบแล้ว
ซ้ำศพเลย
ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย จึ๊บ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 โดดดึง มาดิ แน่หัวโผล่ หัวโผล่หัวโผล่อันนี้แม่งบินแม่งบินแน่หัวลั่น หนึ่งศพ สองศพสองศพ เจ็บสอง คนละนัดคนละนัดเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ หากันอีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวตรงนั้น ตรงนี้นี้หนึ่ง ต้องเอาตัวเดียวให้ได้ แม่งอ้อมว่ะเฮ้ย ทำอ้อมเหรอทำโอ้ยยิงไม่ออก ไอ้สัตว์ที่ไหนมาวะเนี่ย อุ้ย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  อ๋อตายแล้วปืนกลเหรอเราอ่ะ ปืนกลเหรอปืนกลเหรอ โอ้ไม่โดน อย่าพลาดตังอย่าพลาด no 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 อย่าพลาด
แต่ไปชุบเพื่อนอะเหมือนท่าทีไปชุบอะ
Headshot หัวดันไปดี
ไม่เอาอะไรใช่ไหมพี่
ไม่เอาครับไม่เอาครับของเต็มหมด เฮ้ยมันไม่โผล่มาเลยวะ เย็ดเคมีเหลี่ยมมีเหลี่ยม มาดิมาดิ อันแน่โดดทำโดดทำโดดเหรอเราอะทำเป็นโดด เดี๋ยวแม่งเหลี่ยมว่ะเมื่อกี้มันมีเหลี่ยมว่ะเฮ้ย เอ้ยอย่าอย่า เอ้ยกูจะแตกกูจะแตกโอ้ปืนกลมาแล้วปืนกลมาแล้ว เอ้ย no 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 ไม่ไม่ เฮ้ยเฮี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 ยกูตั้งยังไงวะเนี่ย ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ยกูตั้งวงกลมไม่เป็นโอ้กูตั้งวงกลมไม่เป็นไอ้เหี้ยอะไรวะ
มันเริ่มเหลี่ยมละ
กูไม่เคยตั้งไอสัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยเสียดายว่ะพลาดเพราะตัวเองเลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาดิมา ตุ้มมาดิ มาดิมาช่วยเพื่อนดิมาดิ อะไรอย่าแวบขอร้องอย่าแวบไม่เอา เอ้ยกดดันว่ะ ไม่เคยเล่นอะไรกดดันเท่านี้มาก่อนเลย มาดิมาดิ เหงาไปเหงาไปหนึ่ง โอ้โหเกินไปว่าว หัวแดนไปดิ มาดิมา1-1แล้วมาดิมา มาดิมาดิ ยังไงครับยังไง มาดี ถ้ามีบาเลตนะไอ้สัส มาแล้วกูเหลี่ยมแล้วกูเหลี่ยม ใจเย็นใช้เหลี่ยมสู้ใช้เหลี่ยมสู้ลูก ใจเย็นไว้ตาใจเย็นไว้อย่าตื่นเต้นลูกอย่าตื่นเต้นปั๊ม สวยวิสุดท้าย ต้องมาแล้วว่ะต้องมาแล้วว่ะ อย่าพลาด โอ้ยวิท้ายแล้วพลาดไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โหตั้งตัวสูงเลย ตั้งทันอีกนะเย้ย เฮ้ยยิงไม่ออกโอ้โหมันสักปูไหนมาเนี่ยโอ้โห ยิงไม่ออกสับไวเกิน ขึ้นมาสิครับ เฮ้ยมีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา ขึ้นมาทำไมเราอ่ะ โอ้ระเบิดควัน โอ้โหยี่ปืนกลไอ้สัส เอ้ยกูล็อกแล้วกูล็อกโอ้มันมา ให้กูเพิ่มเลยก่อนให้กูเพิ่มเลยก่อนอย่าเพิ่งยุ่ง ไปที่อื่นไปที่อื่น เอาตัวบนให้ได้ โอ้ยเหี้ยโอ้โหออกมาเจอต่อไอ้สัตว์เอ้ยจะได้อยู่แล้ว โอ้ยสัตว์เอ้ย ไม่ได้ว่ะไอ้สัตว์ จบเลย โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับคลิปสไน14นะครับก็ทำเต็มที่แล้วครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาลองเล่น14ด้วยเสียใจอะคือแบบมันจะได้อยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้ครับผมคือทำมาได้ถึง3 win แล้วมัน win สุดท้ายแล้วก็จะชนะอยู่แล้วนะครับคือก็อย่างว่านะฝ่ายตรงข้ามเขาเป็นผู้เล่นทั่วไปเขาก็ไม่รู้ว่าห้ามชุบหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คุยกับเขาไว้ด้วยนะครับ และเรื่องเล่นปืนกลอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะผมนะเดี๋ยวรอบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดีกว่านี้แล้วกันนะผมนะโอเคถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ